หนังเทียมแขนอะมันใหญ่จริงเปล่าหรือว่ามิมพูดแบบเล่นๆ เพราะว่าในกล้องอ่ะพอตอนที่มิมทำคลิปใช่ป่ะมันจะเป็นแบบแนวนอนแล้วมันดูเหมือนแบบว่ามันไม่ใหญ่เว้ยอันนี้มิมมาทำคลิปแบบว่ายืนให้ดูเลยนะดูหนังเทียมแขนนะคือถ้าเทียบกับแขนมิมคือแขนมิมไม่ได้อ่ะอันนี้คือมันใหญ่มากใหญ่เท่าลำตัวเลยถ้าวัดจากอกลงมานะนี่เลยต้นขาคือใหญ่จริงนะจะบอกให้นี่นะแบบใหญ่จริงแล้วก็ซิลิโคนเขาเป็นแบบนี้เลยนะนุ่มๆสักออกมาแล้วแบบว่าสักติดอะจริงๆแล้วอะพอตอนที่มิมสั่งใช่ไหมอันนี้คือมิมอาจจะสั่งมาใช้เองตอนแรกอะและทีเนี้ยพอตอนที่มิมสั่งอะมิมก็พยายามหาร้านที่มันดีที่สุดเพราะว่าพอตอนที่เราสั่งอะไรแล้วอะมิมจะไม่ชอบสั่งของที่มันไม่ค่อยมีคุณภาพเพราะว่าพอตอนที่สั่งมาปุ๊บแล้วมันใช้จริงไม่ได้เว้ยมันเหมือนแบบพวกขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ยชอบสั่งมามิมมีขาตั้งกล้องเป็น 20-30 อันอะชอบสั่งมาแล้วก็มันใช้ไม่ได้จริงเว้ยทีเนี้ยมิมจะหงุดหงิดมากมิมก็เลยพยายามหาแบบที่มันดีๆหมายถึงหนังเทียมนะพยายามหาที่มันดีๆเพราะว่าบางร้านเว้ยมันจะเป็นพวกหนังเทียมเกรดต่ำที่สักแล้วมันเลอะมันชอบเลอะๆถ้าใครเคยสักเป็นพวกหนังเทียมแบบแผ่นๆอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันจะมีบางแบบที่สักแล้วแม่งไม่ค่อยติดอ่ะสักแล้วแบบว่าบางทีเละทั้งแผ่นเลยเพราะว่าเช็ดไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยก็มีแล้วพวกหนังเทียมแขนอย่างเงี้ยมิมก็หาเว้ยหาโรงงานเลยนะหาโรงงานที่แม่งดีๆอ่ะบางที่ก็แบบว่าสักได้แต่ว่าแปะลอกลายไม่ได้เพราะว่าอะไรของเขาก็ไม่รู้หนังเทียมมันลื่นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละและทีเนี้ยมิมก็เลยมาเจอตัวนี้เว้ยสักได้สักได้จริงแล้วก็แปะลอกลายบนนี้ได้ด้วยอ่ะเพราะว่ามันจะมีบางรุ่นที่มันแปะลอกลายไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแปะเอาไว้แล้วแต่ไม่เคยสักสักทีนะเพราะว่าขี้เกียจจริงๆ <laughs> ขี้เกียจนะนี่ก็คือสักแค่ภาพเดียวแล้วก็ที่เหลือก็แปะเอาไว้แล้วก็ขี้เกียจทำไปทำภาพนู้นภาพนี้ก่อนอย่างเช่นภาพนี้ก็ทำสอนนักเรียนในคอร์สนะยังไม่เสร็จหรอกอันเนี้ยคือทำแค่คร่าวๆเฉยๆแล้วก็ให้นักเรียนไปต่อยอดเอานะอันนี้คือเป็นภาพ ในคอร์สเรียนคอร์สอะไรนะคอร์สอะไร <laughs> ลืมชื่อคอร์ส สอนมือใหม่สักภาพเหมือนนะอันนี้อยู่ในคอร์สมือใหม่สักภาพเหมือนแล้วก็2ภาพนี้จะมีอัพลงไปในคอร์สไอ้นี่ด้วยคอร์สเต็มหลักสูตรนะนี่ช่วงนี้มิมจะเป็นช่วงที่อัพบทเรียนในคอร์สเรียนออนไลน์นะถ้าใครสนใจเรียนออนไลน์ไม่อยากงมทางเองรู้สึกว่างมทางเองมานานมากแล้วแม่งทำไม่ได้สักทีรู้สึกว่าทำเองแล้วมันไม่ได้ผลสักทีนะใครสนใจเรียนออนไลน์นะถ้าอยากแบบฝึกเองก่อนยังไม่อยากเสียเงินเรียนนะ add มาบ้านเขียว @IAMMIM แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจคลิปเวอร์ชั่นเต็มนะคลิปเวอร์ชั่นเต็มอันเนี้ยมันเป็นสอนสำหรับมือใหม่เป็นสอนทำภาพอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นคลิปนานนะเป็นชั่วโมงอ่ะอันเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ add มาแล้วก็พูดคำนี้เลยนะว่าสนใจคลิปเวอร์ชั่นเต็มนะไม่ต้องพิมพ์คำอื่นเพราะว่าของมิมอ่ะมิม ในแชทอะในเขาเรียกว่าอะไรในช่องมิมอะทุกอย่างมันจะเป็นอัตโนมัติ ถ้าพิมพ์คำนี้มา มันจะขึ้นคีย์ตอบกลับอัตโนมัตินะ แล้วมันก็จะได้คลิปกลับไปในวันถัดๆไปอะนะ ประมาณภายใน 1-3 วัน แต่ถ้าไม่ได้บอกคำนี้มันก็จะไม่ได้ขึ้นเด้งคลิปไปให้นะ พิมพ์บอกแอดมินว่าสนใจคลิปเวอร์ชั่นเต็มเป็นการเรียนฟรีนะ ส่วนอันนี้หนังเทียมแขนนะอันละ 2,900 add มาที่เดียวกันนะ @IAMMIM และแจ้งแอดมินว่าสนใจหนังเทียมแขนนะ ใหญ่แบบใหญ่จริง ใหญ่กว่าหน้า ดูเหอะว่าใหญ่กว่าหน้ามิมจริงๆ นี่นะโคตรดีมิมจะบอกให้ ถ้าไปสักแขนคนหนึ่งแขนเนี่ยคือเราจะต้องหาหุ่นแบบยากมากอะกว่าที่หุ่นเขาจะให้สักแบบเต็มแขนอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือถ้าสักเต็มแขนหมดเนี่ยนะคือเรียนรู้อะไรเยอะมากวิธีการวางแขนวางมือแล้วก็หนังเทียมแขนอันเนี้ยมันไม่เหมือนหนังเทียมตรงที่ว่า ถ้าเราสักลึกเกินไปเราจะรู้เลยนะว่าสักลึกเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมิมจะให้ดู มันแตกเว้ยมันแตกใต้ผิวหนัง เพราะว่าเราจะรู้ใช่ป่ะพอตอนที่เราสักคนจริงอย่างเช่นสักขงสักขาสักตัวสักอะไรอย่างเงี้ยพอตอนที่เราสักคนจริงอ่ะเราจะรู้ว่าเราจิ้มลึกๆปุ๊บอ่ะแล้วเหมือนมันแตกใต้ผิวหนังอ่ะมันฟุ้งใต้ผิวหนังอ่ะแต่อันเนี้ยหนังเทียมแขนแม่งฟุ้งเหมือนกันเว้ย <laughs> คือตอนแรกอะมิมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีฟุ้งแบบนี้ด้วยเหรอวะอ๋อพอจิ้มไปลึกๆ แล้วมันแตกแบบนี้ ตอนแรกมิมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้าทำไมมันมาเขียวๆอยู่ใต้ผิวหนังตรงนี้วะอ๋อพอตอนที่เราจิ้มลึกเกินไปแล้วมันจะแตกเหมือนกันเว้ยอันเนี้ยโคตรดีจริงๆ มิมจะต้องหาเวลามาสักทั้งแขนแล้ว แต่ว่ารอก่อนขี้เกียจมากช่วงนี้ add มาบ้านเขียวนะ @IAMMIM แล้วแจ้งมินว่าสนใจหนังเทียมแขนนะ ใหญ่จริงให้ดูโคตรใหญ่อะ